สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ แนนมีเมนูอาหารว่างมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือเกี๊ยวกล้วยค่ะ พูดให้ชัดๆนะคะ เกี๊ยวกล้วยค่ะ อย่าพูดผิดนะคะ แล้วเออเมนูนี้นะคะ มันจะทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ สามารถทานกับคนในครอบครัวเอาไปกินกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า โอเค วัตถุดิบของเกี๊ยวกล้วยนะคะ เริ่มจากแผ่นเกี๊ยวค่ะ กล้วยหอมค่ะ อันนี้น้ำมันสำหรับทอดค่ะ เนยค่ะ อันนี้แนนใช้เนยจืดนะคะ น้ำค่ะ น้ำตาลไอซิ่งเอาไว้โรยหน้า อันนี้นมข้นหวานค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูเกี๊ยวกล้วยกันเลยนะคะ เริ่มจากการหั่นกล้วยก่อน อันนี้กล้วยหอมนะคะ หั่นไปเลย ปอกเปลือกมันออกมา แล้วเราก็ตัดเป็นแว่นๆนะคะ ขนาดไม่ต้องใหญ่มาก เพราะเดี๋ยวตอนห่อเดี๋ยวมันจะห่อไม่ได้ค่ะ ก็ตัดไปกล้วยเนี่ย ถ้าใครชอบกินเป็นกล้วยไข่กล้วยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย แต่วันนี้แนนใช้เป็นกล้วยหอมค่ะ เพราะแนนชอบ โอเค เราหั่นกล้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะโอเคค่ะ งั้นเรามาดูวิธีการห่อเกี๊ยวกล้วยกันเลยนะคะ เริ่มจากนำแผ่นเกี๊ยวมาวางเลยค่ะ หยิบกล้วยมาวาง กล้วยอันเนี้ยถ้ามันชิ้นใหญ่เกินไปอย่างเงี้ย เราตัดให้เป็นเต๋าก็ได้นะคะ แล้วก็วางด้วยเนย ถ้าใครชอบเนยมากๆเนี่ย เราก็ใส่เพิ่มอีกได้ แล้วแต่ความชอบเลย แล้วเราก็เอาน้ำทา เอา เอาน้ำทาที่แผ่นเกี๊ยวนะคะ เพื่อเป็นกาวทำให้แผ่นเกี๊ยวเนี่ยมันติดกัน โอเค แล้วก็ประกบกันเลย ให้มันติดกัน ปิดให้มันสนิทนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการทอดเกี๊ยวกล้วยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้น้ำมันเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ จะใช้ไฟกลางนะคะ ทดลองดูก่อน ว่ามันเริ่มปุดๆแล้วหรือยัง อ่า นี่โอเคแล้วใส่ลงไป เราจะทอดให้เป็นสีเหลืองทองนะคะ ใช้เวลาทอดไม่นานค่ะ แป๊บเดียว แค่ให้เกี๊ยวมันเป็นสีเหลืองทองสุกแค่นั้นเอง โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาพัก สะเด็ดน้ำมันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแนนจะทอดจนหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดจานกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาจัดจานเสิร์ฟเกี๊ยวกล้วยกันเลยดีกว่านะคะ วางไปเลย เดี๋ยวเราจะราดนมข้นหวานกันค่ะ ราดให้สวยๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ราดเยอะ หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาโรยไอซิ่งกันนะคะ เขย่าให้เหมือนหิมะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูเกี๊ยวกล้วยนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีค่ะ